เอาครับวันนี้ก็มาลงเรือไต่ผู้ใหญ่บ้อเหมือนเดิมครับ อ๋อวันนี้ก็สมาชิกนัทนัทครับนาวุฒิแล้วก็ผมครับ มาลงเรือกับไต่ผู้ใหญ่ครับ เดี๋ยว ไปเที่ยวตกปลาแนว light fishing ครับ ดูครับลองดูครับวันนี้จะเป็นไงบ้างครับ มีคลื่นเดินนิดหน่อยก็ออกมาข้างนอกครับแต่ลมเงียบๆครับ ดูครับ กระชากขึ้นมาเหรอ โอ้ เหยื่อยี่สิบ เอา โดนยังอยู่ยัง วุ้นอยู่แล้ว ครับข้างหลังโดนแล้วครับโดนแล้วครับ ใหญ่เปล่า เล่นไปเล่นไปเล่นไปนาวุฒิครับโดนแล้วครับ เดี๋ยวดูปลาขึ้นครับ ปลามุดใต้ท้องเรือครับ วิ่งเปล่าไม่วิ่งเลย นี่นี่ปลาอยู่นี่ไอ้ลาไอ้ลา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสายผมไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยสายไปปล่อยสายไป เอา เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆแกะ เดี๋ยวเอาสวิงให้ เก็บไม่ทันอ่ะเก็บสายขึ้นไม่ทัน ละมาแล้วครับไอ้ละครับ ครับขึ้นมาแล้วครับตัวครับนาวุฒิครับโอ้สายปั้นกันเป็นวุ้นเส้นเลย นี่ก็โยกโยกจิกกันอยู่ครับนะครับ ก็เอาครับ ลงต่อเอ้าโดนแล้วครับคามือเลยครับ ตัวนี้โฉมแน่นอนครับขาวๆแบบนี้โฉมหรือสละ เอาโดนคู่เลยครับเอาเก็บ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 แต่ต้องเก็บเดี๋ยวสายพันกันครับ โอ้นะสุดยอดเลยครับวันนี้ครับ double เลยครับ <laughs> นะจิ๊กยังไงฮะเนี่ย
ปั่นอย่างเดียว
<laughs> ปั่นอย่างเดียวเลย
ยกเลยปั่นขึ้นมา
ใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวไต่เขาตักให้แต่ขออยู่นู่น ค่อยๆลุกลุกตามก็ได้นะตามอ้อมมานี่ก็ได้นะ อยู่ใต้ท้องเรือเปล่า
แรงแรงแรง
นะทำผมอิจฉาแล้วเนี่ย <laughs> ผมเงียบอยู่เลย เราใช้ใส่หน้ากี่ปอนด์ฮะ อ๋อสิบ ละครับละครับ ละก็มันครับ อะไรก็มันครับตอนนี้ครับ โอ้กดกดกดครับกด สเต็ปเจิก ครับสวยงามครับ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อขึ้นมาแล้ว โอ้โห ผลงานสวยๆครับกับฝีมือการจิกครับผมอ่าสเต็ปสุดยอดครับรออีกแล้วครับ โอเค รอบนี้ก็วนเรือกันต่อครับเข้าจุดครับเข้าจุดแล้วเดี๋ยวก็ลงเบ็ดกันได้เลยครับ <laughs> เตรียมครับเตรียมครับ ปลาอะไรวะ เบาบอกเลย ไอ้แฮก แฮกมาแล้วครับแฮกครับ โอ้ยตกเรือพอดี <laughs> โดนที่แฮกแล้วครับแฮก ยองแฮกครับเออ ตอนนี้เรามุ่งหน้าย้ายหมายกันต่อไปครับที่เห็นริบๆก็แนวเกาะกูดนะครับโอ้โหก็ชมเที่ยวชมบรรยากาศไปด้วยครับเดี๋ยวมีเรือขนปูนครับ ข้างนอกครับไกลๆครับ เดี๋ยวอีกสักพักนึงครับถึงหมายครับย้ายหมายกันต่อครับ
A few moments later.
ซัก ไอ้ละเกี้ย ไอ้ละไอ้ละ พอได้พอได้ครับ ไม่โตเท่าไหร่ เดี๋ยวขอสวิงหน่อยครับ ไอ้หลานี่ให้มันกระโดดไม่ได้ด้วย ครับ เกี่ยวผ้าแต่ว่า
เฮ้ยสวิงสวิง
สวิงดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ต้องยังไม่ต้องรอไว้เฉย เอา เอาเอา เฮ้ย มาแล้วเดี๋ยวอ่า มาแล้วครับปลาสละครับ ปลาดิ ครับผลงานปลาสละครับ นี่ครับจากสตอมซุปเปอร์คอมมากูครับ อ่า เป็นตัว อ่ะ ฮะ ใส่ลุ่ม ครับ ครับ ตอนนี้ก็เดินหน้าครับย้ายหมายเข้าไปข้างในต่อครับออกมาก็ไม่ค่อยเจอปลาเท่าไหร่ครับซากของนี้มีอวนเยอะครับ เดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่า หาต่อครับ ครับเล่นตรงซากซากลอยน้ำครับ มีเป็นกระพงดำครับ โทษนะครับ ไปตามเต็มเลยเกี้ย เดียวเลย พงดำ เดี๋ยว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  มาวุ้ครับมาแล้วครับตัวนึงครับกระพงดำครับพงขี้เซาครับ กุ้งเป็นนะกุ้งเป็น กุ้งเป็นหย่อนออกไปครับ อ่าทับทับใส่ฮะ หาเจอเปล่า เดินลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง โดนครับ ยกเลยเปล่าครับ ยกปุ๊บโอเค มาแล้วครับกระพงดำครับพงขี้เซาครับ โอ้ อีกรอบครับ เฮ้ยเดี๋ยวหล่นนะนั่งดีๆ ครับนวุฒิครับอัดแล้วครับอัดแล้วครับ เฮ้ยตัวเล็กอย่าไหมตัวเล็กเอาเหยื่อไปหาย นี่ลองกุ้งตายไหมครับมันจะฉวยไหม อ้าวโทษนะ เบ็ดเปล่าๆครับไม่ต้องมีตะกัวครับ โยนไปกับใกล้ซากครับ ลองสายจมครับ ครับนวุฒิครับ สายจมสายขยับครับ ส่งไปเรื่อยครับ นัดไม่ถึงมันอะ ต่อแล้ววะ ต่อแล้ววะ ครับอยู่ครับ โอ้โหเป็นไซส์เล็กแล้วครับ black bass ครับ
ใครแว้นใครแว้น
กระพงดำครับโอ้ตัวมินิ เอาครับเอา มีเป็นฝูงครับ นี่ก็มาจอดที่ แท่นทุ่นครับรอทำกับข้าวครับเดี๋ยวเราก็ cast เหยื่อไปด้วยครับ เออมีนกบินด้วยว่ะ มีฝูงปลาเนี่ยเนาะ อินทรีอินทรีก็มาครับนัดครับโดนอินทรีแล้วครับกำลังเพลินๆครับเอา
เอาเลย สวิงสวิง
สวิงหน่อยครับ
สวิง เอามาตักให้มา
อ่าไต่ไต่ไต่ตักเลยก็ได้ครับเนี่ยทางโน้นทางโน้นทางโน้น
หลังหลังเลย
ไต่แล้วตักให้
แต่ลิงมั้ยเนี่ย
ปลาวิ
โอ้ยเสียว อ่าลงมาแล้วครับอย่างนี้
เออ มีได้ฮะ
อืม
เอาแล้ว
ล็อกแล้วปลดล็อก
ก็เอาปิดลิงออกก็จริงแหละไอ้เอาไอ้กิฟออกมันยาวไปแล้วนั่นน่ะ
อืมผิดสูตรผิดสูตรนี่ครับอินทรีครับมาแล้วครับ
มันชัวร์ไม่ติด
โอเคครับอินทรีครับไป ก็กำลัง <laughs> น่ารักครับ
ใส่น่ารักครับ
ครับอันนี้ก็เมนูมื้อกลางวันครับทำกับข้าวครับนี่ครับปลาทอด ชื่อหอมเลยครับอ่ารอดูครับหุงข้าวเรียบร้อยครับ <laughs> กลางวันครับ เดี๋ยวรอกินข้าวครับอันนี้ก็จิกรอไปเรื่อยๆครับ นี่ครับอากาศร้อนๆก็จิบเป๊ปซี่กันไปพลางๆครับ ในวันนี้ก็
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วอย่างนี้
วันยากอีกวันหนึ่งครับ
โฆษณาอย่างนี้ต้องสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
มา มาตกปลาทีไรติดเอฟทุกทีครับเจอแต่วันยากครับ <laughs> ทำข้อสอบไม่ค่อยผ่าน <laughs> เอาครับ นี่ครับกับข้าวเมนูมื้อกลางวันครับเรียบร้อยครับ
ไก่ไม่ได้ทำให้เป็นเกาแต่เป็นเกากินไก่แล้วไม่ดี
อ่า เราโดนปลาทอดครับปลาทอดนี่ครับ
เรากันตุ้น
แล้วก็น้ำพริก ปลาแดงครับรสเด็ดครับฝีมือ
พริกเด็ดบอกกันเลย
กับ ตันไตผู้ใหญ่เบิ้มครับจัดให้ ข้าวสวยร้อนๆครับ วันนี้มีข้าวกล่องกันมาเองด้วยครับข้าวกล่อง แวะเซเว่นครับ กินกับปลาทอดครับ
หาช้อนแข็งกินยังไงนะ
เอาละครับตอนนี้ก็ผ่านไป ใกล้เวลาจะเย็นแล้วครับ ก็ช่วงบ่ายนี่ก็นิ่งกริบเลยครับมีปลามาดูดเหยื่อก็ไม่ติดครับโอ้โหได้ตัวยากครับวันนี้ ขอคอเหยื่อหาหาดูครับ เหยื่อก็ติดซากครับเข้าซากครับ ปลาอยู่ใกล้กองครับวันนี้ครับ ห่างตัวเลยครับไม่รู้มันเป็นยังไง <laughs> อากาศมันร้อนปลาน้อยลงหรือเปล่า ครับ เดี๋ยวก็พยายามต่อไปครับยังไม่หมดเวลาครับรอดูช่วงเย็นครับใกล้เย็นอีกที ครับตอนนี้ก็เวลาเย็นแล้วครับเดินทางกลับแล้วครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับวัน วันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ปลากัดยากครับทั้งวันช่วงบ่ายนี่ยิ่งแล้วเลยครับน้ำไม่เดินครับก็อย่างว่าครับมาเลิกสะดวกครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวไว้ค่อย พบกันใหม่ครับในครั้งหน้าหน้าครับเดี๋ยวมีโอกาส หาตรงไหนไปเล่นจิกเล่นไปเหยียบปอกต่อครับ โอเคครับ